ค่ะเพราะว่า หน้าต่างเรามีแต่ว่ามันเชื่อมต่อกับ ห้องด้านหลัง ก็คืออากาศมันไม่ไหลเวียนนะคะ แล้วก็ประตูทางเข้าทางออกก็จะมีประตูเดียว แล้วเป็นห้องด้านล่างใครผ่านไปผ่านมาก็มักจะแวะไป ช่วงพักกลางวันก็เลยนักเรียนก็จะชอบไปเข้าไปเล่นในห้องวิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนในเรื่องของการอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนนะคะ ได้จัดการอบรมโดยสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ และในปีการศึกษา 2564 นะคะ ดิฉันได้รับผิดชอบในวิชาสังคมศึกษานะคะ ก็ได้ทำโครงการเด็กสุรินทร์วิถีใหม่ไปเรียนรู้ที่วัดพัฒนาสติปัญญานะคะ ซึ่งเป็นโครงการของสปปสุรินทร์เขต1ค่ะ แล้วก็ได้ส่งผลงานเข้า ร่วมประกวดด้วยค่ะ ด้านข้อมูลสารสนเทศและ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ก็ในปีการศึกษา 2565 นี้ก็ได้เป็นครูผู้รับผิดชอบงานแนะแนวนะคะ เป็นครูสอนแนะแนวชั้นป .4 ถึงป .6 ค่ะ การปฏิบัติงานด้านวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานวิชาการนะคะ แล้วก็ปฏิบัติงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาตามที่ได้รับมอบหมายนะคะ การพัฒนาตนเองนะคะ ก็ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และได้นำผลของการพัฒนานะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรมนะคะ เช่น หลังจากที่ได้อบรมการพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลสำหรับครูผู้สอนนะคะ ก็ได้มีการสร้างเว็บไซต์ด้านการศึกษา ชื่อว่าห้องแห่งการเรียนรู้ by ครูปวีนานะคะ อันนี้ก็คือเรา นำจากสิ่งที่เราอบรมมาแล้วมาใช้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้มีการนำหลักสูตรและภาพกิจกรรมต่างๆ ไปแขวนไว้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนสามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ ประเด็นท้าทายที่ได้ทำไว้นะคะ จะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องอาหารสารอาหารและพลังงานนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งในการจัดกิจกรรมนี้ได้ใช้รูปแบบการ Active Learning แบบเกมนะคะ ใช้เกมเป็นฐานนะคะ ซึ่งเกมที่ได้นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมก็จะมีเป็นเกมบิงโกนะคะ มีตลาดนัดหรรษาแล้วก็วงล้อโภชนาการค่ะ ซึ่งเมื่อเราใช้รูปแบบกิจกรรมที่เป็นเกมก็ พบว่านักเรียนเขาสนุกสนานกับการจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วยนะคะ หลังจากที่จัดกิจกรรมก็เลยมองเห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดี ก็